สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เราอยู่กันใน Hyperdimensional Co-op ระดับ Advanced versus Zamasu นะครับ ผมมาแนะนำตัวละครที่จะมาใช้สู้กับซามัสนะครับ ตัวแรกก็เป็นซุปเปอร์โกจิต้า zenkai เลยนะครับ ผมขอแนะนำว่าต้องเป็น zenkai เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ zenkai นี่ไม่ดีแน่นอนนะ และในจังหวะนี้นะครับ ผมรวบรวมดราก้อนบอลได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเมื่อโกจิต้า zenkai แล้วนี่ยิ่งโจมตี Ether Blast กับ Strike สำเร็จ จะยิ่งใช้คีย์ในการกดการ์ดอื่นๆน้อยลงถึง สาม หน่วยนะครับทำให้เราสามารถรวบรวมดราก้อนบอลได้ไวขึ้นด้วยนะ เพราะว่าเขาจั่วไวด้วยนะครับ แล้วก็ทำ damage ที่รุนแรงไป ก็จบไปแล้วนะครับ มาที่ตัวถัดไปกันเลย ก็มาเป็นเซลนะครับ ได้คู่เป็นทรังไมนะครับ ทรังไมนี่ได้ประมาณ สาม buff ก็คือ buff ลูกครึ่งชาวไซย่า ตัวละครในแท็กอนาคต แล้วก็เป็นตัวละคร เอ่อ ที่มีแท็กเกิลอยู่ด้วยนะครับ ส่วนเซลผมได้ buff แค่ Future นะครับ แต่ว่าเขาสามารถตายเกิดใหม่ได้นะ จังหวะนี้นะครับ เคลื่อนรวบรวมดราก้อนบอลได้แล้วนะครับ แต่ผมยังรวบรวมไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ การ์ดเขียวสองทีนะ จริงๆผมอยากให้กด Rising Rush ตอนที่มีการ์ดฟ้าอยู่บนมือสองใบแบบนี้มากกว่านะครับ เพราะ Rising Rush มันจะรุนแรงนะ แต่ว่าผมนี่จั่วไม่ได้ดราก้อนบอลมันก็ต้องใช้ทิ้งไว้สักใบหนึ่งเพื่อให้มันจั่วมาเยอะแล้วติดดราก้อนบอลสักลูกหนึ่งนะครับ ในจังหวะนี้บอสใกล้ burst แล้วนะครับ ผมยังรวบรวมดราก้อนบอลไม่ได้ครบเลยนะ เพื่อนที่รวบรวมครบแล้วนะครับ แต่ว่าเขารอผมนะ รู้สึกเป็นตัวถ่วงมากก็ตรงนี้เลยนะครับ รวบรวมดราก้อนบอลช้ากว่าเขาอีก ถ้าเขากด Rising Rush ไปตั้งแต่แรกนี่น่าจะรวบรวมดราก้อนบอลได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมเปลี่ยนตัวช่วยเพื่อนไม่ได้ด้วยนะครับ และเขาก็โดนสามารถตีเป็น combo รัวๆไปนะครับ จังหวะนี้ผม Rising Rush ไปแล้ว แล้วเพื่อนได้ Rising Rush ตามนะครับ เป็น duo Rising Rush นะครับ ก็มาดู damage กันเลยนะครับ เซลล์ที่ได้ buff เดียวกับทรังไมที่ได้ buff ตั้งสาม buff นะครับ อ่า ได้ perfect ด้วยนะครับ จังหวะนี้ยังไง ตายแน่นอนอยู่แล้ว แต่ damage เท่าไหร่นะครับ ยิงไป ยี่สิบเจ็ด ล้าน จัดว่าทรังไม้นี่ทำ damage รุนแรงมากเลยนะครับ อ่า ต่อมาที่โกคูแบ็กโรเซผู้โดน disband ยังบ่อยๆจากพวกหยุ่นนะครับ แต่ก็ยังดีที่มีคนอุตส่าห์กดเล่นด้วยนะครับ แล้วก็เป็น สิบแปด ที่ได้ buff แค่ เป็นตัวละครแท็กเกิลนะครับ แค่นั้น ก็จะเป็นแค่ buff เดียวนะครับ โดยที่โรเซตัวนี้นะครับ มี buff จั่วไว้นะครับ การ์ดเขียวทำให้ใช้คีย์ในการกดหมัดและวาร์ปลดลงถึง ห้า หน่วยนะครับ จากนั้นผมก็ได้เปลี่ยนตัวและช่วยเพื่อนเอาไว้นะครับ ไม่งั้น buddy ผมเขาจะโดน combo ยาวๆจนเขาแทบทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็สังเกตตรงลิงก์นะครับ มันจะทำให้ damage ในการโจมตีบอสแรงขึ้นนะครับ โดยวิธีทำลิงก์เนี่ยก็ช่วยกันตีเป็น combo อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมนึกว่าเพื่อนจะกด Rising Rush แล้ว แต่ว่าเพื่อนเขาไม่ได้กดนะครับ ก็อด duo Rising Rush ทำ damage รุนแรงมากไปนะครับ แต่ดูเหมือนว่า Rising Rush เดี่ยวเดียวนี้ยังไงก็เบานะครับสำหรับคู่นี้นะ และผมอุตส่าห์ถอยมาข้างหลังแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนกด Rising Rush ไม่เร็วพอนะครับ ผมเลยต้องหลบบาสไปหน่อยนะครับ และทีนี้เพื่อนโดนโจมตีมาแล้วผมเปลี่ยนตัวก็ไม่ได้เกหลบก็ไม่มี ก็ปล่อยเพื่อนโดนไปนิดนึงแล้วก็ตีสวนเข้าไปนะครับ และตอนนี้ผมได้การเขียวมาอีกครั้งก็เป็นสถานะ เอ่อ buff ซ้อนนะครับทำให้ใช้คีย์ในการกดหมัดแล้วก็บาสแค่เก้ากับสิบเก้านะครับ แต่ก็มีผลแค่แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าการ์ดเขียวเขาอยู่ได้ไม่นานนะ ผล buff ซ้อนของการ์ดเขียวเขาเลยแป๊บเดียว ในจังหวะนี้นะครับ กด special move เต็มหน้าไปเกาะรอดไปนิดนึงนะครับ buff กระจิตหนึ่งจริงๆคนนี้ เล่นตัวอื่นนี่น่าจะคุ้มกว่านะครับ เมื่อก่อนก็ตอนเข้ามาแรกๆแน่นอนว่าเก่งมากในสมัยนั้นอยู่แล้วนะครับ พุ่งก็ไป trap เพื่อสกัด combo ไปหนึ่งทีนะครับ และลิงก์ก็ได้เพิ่มไหมเนี่ย เออ ลิงก์เหมือนลิงก์จะต้องกดการ์ดเท่านั้นนะครับ ดูสังเกตที่ขวาด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะวงไว้ในคลิปตอนตัดต่อแล้วกันนะครับ ผมกดเมนาวีทำการฮิวเลือดแล้วก็กด ultimate ไปหนึ่งทีนะครับ ก็มาดู damage กันเลยนะครับว่า ultimate ของโกคูแว็กโรซิในตำนานนี่เขาจะทำ damage ได้สักเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณล้านหนึ่งเนาะ ประมาณล้านสามแสนนะครับ และทีนี้ผมก็รวบรวมดราก้อนบอลไปอีกนะครับ กด Special Move เก็บไปอีกหนึ่งลูกนะครับ และตอนนี้ผมรอฟื้นเกจหลบนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการ์ดเขียวแล้วพยายาม combo นะครับ แล้วผมก็จั่วเจอแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนยังไม่เจอดราก้อนบอลครบเลยนะครับ ของเพื่อนนี่ขาดอีกแค่สองลูกเองนะครับ ส่วนผมก็โดนซ้ำรัวๆนะครับ และเหมือนเพื่อนเขาจะเปลี่ยนตัวไม่เป็นนะครับ ดีแล้วที่เขายังช่วยสกัดบอสไว้นะครับ ถ้าเพื่อนไม่ช่วยไอ้สกัดบอสไว้เลยนี่ ผมโดน combo จากบอส Zamasu อย่างนานแน่นอนนะ จังหวะนี้นะครับ ผมไม่ได้กดการ์ดเขียวเลยนะครับ และกดเพิ่งกดตอนนี้เพื่อโดนไปเต็มๆนะครับ ยังไงการ์ดเขียวก็ช่วยให้ลด damage ที่ได้รับได้นะ เพราะมันเพิ่มเกราะนะครับ ทีนี้ผมก็รอดราก้อนบอลจากเพื่อนนะครับ จังหวะนี้เพื่อนกด Special Move ไปแล้ว ผมก็รอให้ตัวละครเพื่อนอยู่ในสภาพที่ตั้งตัวแล้วก็กด Rising Rush ไป แล้วเพื่อนก็ Rising Rush ตามกลายเป็น duo Rising Rush เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมั่นใจว่า damage สิบแปดนี่ไม่แรงเท่าของผมแน่นอนนะครับ ยังไงโกคูแบ็กโรเซนี่ก็ไม่ได้เก่าเท่า สิบแปด นะครับ แล้วก็ได้ buff เยอะกว่าด้วยยังไงก็ต้องแรงกว่านะสำหรับโกคูแบ็กโรเซแล้วก็ทำ damage ไป สิบ ล้าน สิบเอ็ด ล้านได้นะครับ ต่อมาที่เคลซูเปอร์ไซย่าเลยนะครับ ก็น่าจะเป็น Legendary Super Saiyan และได้จับคู่กับทรังนะครับ ผมแนะนำมากเลยนะครับ จริงๆผมก็อัดไว้ด้วยนะครับ ตามที่ผมเล่นทรังตัวนั้นนะครับ แต่คือมันซ้ำกับคนอื่นแล้วก็จะทำให้คลิปยืดแทนนะครับ ก็เลยไม่เล่นนะ แล้วมาอธิบายกันต่อเลยนะครับ การ์ดเคลการ์ดของเคลเนี่ยจะมีการ์ดเขียวที่ฟื้นเลือดให้ตัวเองได้นะครับ ผมแนะนำสำหรับคนที่ทำเจ็ดดาว plus ไว้แล้วนะครับ ก็คือเจ็ดดาวแดงนะครับ ใครที่ทำไว้ถึงขนาดอันนี้ผมก็แนะนำให้มาใช้เลยนะครับ แล้วผมก็ทำการรวบรวมดราก้อนบอลก่อนแล้วค่อยกดเมดาบิเพื่อจะส่งสัญญาณนะครับ ทีนี้ผมได้ดราก้อนบอลครบแล้วกดเมดาบิกด กดการเขียวก่อนเพื่อฮิวเลือดนะครับ แล้วก็กดเมดาบิเป็นสัญญาณนะครับ ว่าจะกด Rising Rush แต่เหมือนเพื่อนเขากดการ์ดเพลินไปหน่อยนะครับ ไม่ใช่ duo Rising Rush อย่างนี้ยังไงก็ไม่น่าจะจัดการบอสได้เลยนะครับ เพราะว่าเคียวผมก็ได้ buff สองอย่างทั้งได้ buff สองอย่างก็จริงนะครับ แต่ว่า buff สองอย่างนี้มันไม่รุนแรงพอที่จะโค่นบอสทันทีนะครับ จากนั้นเพื่อนกด Rising Rush แล้วผมก็ถอยไปข้างหลังเผื่อบอสจะโจมตีมานะครับ และ Rising Rush นี่พุ่งเข้าไปสกัดบอสในระหว่างที่ผมถอยไปข้างหลังได้นะครับ ถ้าเกิดบอสโจมตีมาที่ผมแล้วผมถอยไปข้างหลังแบบนั้น ผมก็จะไม่โดนโจมตีนะครับ แต่เหมือนซามัสจะฮิวเลือดจากที่ผมฆ่าเขาไม่ตายด้วย Rising Rush นะครับ แล้วเพื่อนก็ฆ่าเขาไม่ตาย เขาเลยฮิวเลือดที่ ลดไปคืนมาเยอะมากเลยนะครับ ถ้าตอนนั้น duo Rising Rush สำเร็จนี่ ซามัสน่าจะร่วงไปแล้วนะครับ แต่ก็แค่น่าจะนะครับ และจังหวะนี้สามารถ Rising Rush อัดหน้าผมเต็มๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงผมก็รอดได้อยู่แล้วนะครับ เคยโดนมาก่อนแล้วนะครับ ได้ตัวอื่นนะ และ buff ก็พอๆกันก็คงประมาณล้านหนึ่งนะครับ อ่า หนึ่งล้านหนึ่งเกือบสองแสนเนาะ ก็ไม่ได้รุนแรงมากถึงขนาดที่ทำให้ผมหวั่นไหวได้นะครับ เพราะผมมีการ์ดเขียวฟื้นเลือดเรื่อยๆนะครับ ก็ชิวๆ <laughs> แต่เล่นนี่นานมากเลยนะครับ และเพื่อนก็จะ ultimate ปิด ฉากบอสไปนะครับ แทนที่เพื่อนเขาจะรีบกดนะครับ เขากลับร้อยผมกดการ์ดต่อเลือดบอสไปนะครับ อ่ะ ก็ ฮีดอนแอคแทกนะ มาที่ตัวถัดไปกันเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวถัดมาก็มาเป็นตัวละคร เกสยาแมนหนึ่งและสองนะครับ แน่นอนว่าได้คู่กับทรังไมอย่างนี้ damage ก็ต้องรุนแรงและก็จบไวอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ตีลมไปรัวๆเลยนะครับ ผมนี่เซ็งมากเลยนะ โดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้รับไม่ได้นะครับ และการ์ดเขียวนี่มันก็นะ ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่ก็จะบาดใจนิดหน่อยนะครับ แนะนำให้คนโสดข้ามไปนะครับสำหรับ เอ่อ buddy คู่นี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นคู่กันทั้ง สองตัวเลยนะครับ นี่นะครับ การ์ดฟ้ามาเป็นคู่นะครับ ผมที่อิจฉาพวกนี้มากเลยนะครับ ชีวิต นี่นะ และแน่นอนคนมีคู่แบบนี้ Rising Rush ต้องรุนแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะได้ buff แท็กสองแท็กเลยนะครับ พวกมีคู่ที่มันรุนแรงจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ perfect ก็จริงนะครับ แต่คนมีคนเขามีคู่ก็ต้องรุนแรงอยู่แล้วนะครับ ทางไม่ยิงไปประมาณสามล้านได้นะครับสำหรับตอนนั้น และ damage ก็ประมาณยี่สิบสองล้านเลยนะครับ โกงมากพอสมควรนะครับสำหรับคนมีคู่ แล้วก็มาที่คู่ถัดไปนะครับ เป็น โกคูแบ็คเขียวโรเซแปลงร่างนะครับทำไมผมถึงเอาตัวนี้มา ผมก็ยินดีที่จะตอบว่ามันเท่นะครับเพราะมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งแนะนำถึงความเท่ว่าความเท่มันทำให้เขาเสียตังค์ให้กับเกมโง่ๆได้ถึงแค่ไหน ผมก็ลองดูนะครับว่าความเท่มันจะเอาชนะเขาได้ไหม <laughs> ความเท่นะครับ ทีนี้ผมก็จะกดหมัดไปนะครับ และจะซ้ำด้วยการ์ดฟ้านะครับ จากนั้นก็จะดูโอ Rising Rush ไปนะครับ ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนนะครับ ผลจากการ์ดฟ้าทำให้การ์ดบนมือที่เหลือทิ้งหมดไปเลยนะครับ แล้วด้วยความสามารถ Unique Ability ของโกคูแบ็กแปลงร่างตัวนี้นะครับทำให้จะได้ฟื้นคีแล้วก็ทำ damage รุนแรงขึ้นเมื่อใช้เมื่อการ์ดถูกทิ้งไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Special Move เนี่ย ของร่างนี้เวลาทิ้งการ์ดไปเยอะๆ ก็จะยิ่งทำ damage Special Move ได้รุนแรงขึ้นนะครับ อ่า แล้ว combo ไปเขาไม่ตายก็แปลงร่างไปหนึ่งทีนะครับ โชว์เท่หน่อยนะครับ มันเท่นะครับ damage ก็ต้องรุนแรงหน่อยนะ อ่ะ นี่ตายแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Hyperdimensional Co-op รอบนี้นะครับ